สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องวิทย์หลังเลนส์ รายการที่จะนำคุณผู้ชมเข้าสู่โลกของวิทยาศาสตร์ ผ่านมุมมองของโลกภาพยนตร์ค่ะ จากความสำเร็จในโครงการ Short Science Films ทั้งในครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 นะคะ ที่เปิดโอกาสให้ทั้งนักคิด นักเขียน นักสร้างสรรค์ผู้มีความหลงใหลในภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ค่ะ ได้มาประลองกันนะคะ โดยหยิบยกเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ และมาบอกเล่าตามแบบฉบับของตัวเอง และนำเสนอผ่านรูปแบบของผลงานภาพยนตร์สั้น และในปี 2560 ที่ผ่านมา องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช และสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ก็ได้ร่วมกันจัดโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ปี 3 ขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้คนรักหนังได้มาประลองฝีมือกันอีกครั้ง โดยการหยิบเรื่องวิทยาศาสตร์รอบตัว มาถ่ายทอดในรูปแบบภาพยนตร์สั้น ในหัวข้อวิทยาศาสตร์รอบตัว Science Around Us
ก็ดีใจที่ได้เห็นเด็กไทยมีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์ เพราะผมเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนประเทศต่อไปในอนาคตนะครับภาพยนตร์วิทยาศาสตร์แม้ว่าจะไม่ได้ เป็นอะไรที่มันเป็นวิทยาศาสตร์หนักๆหลักๆ แต่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจ เป็นจุดหนึ่งที่ช่วยสร้างกระบวนการคิด กระบวนการต่างๆ ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะนำพาประเทศไปสู่ความเป็นประเทศไทย 4.0 ครับ
เห็นพลังของเยาวชนไทยนะคะ ดูเขามุ่งมั่นตั้งใจมากๆเลยนะคะสำหรับการมาเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ และยิ่งปีนี้เนี่ยมีผู้กำกับนะคะเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะคะ คิดว่าหนังของน้องๆน่าจะมีความพิเศษ แล้วก็มีความเข้าใกล้เรียกว่ามืออาชีพมากขึ้นค่ะ
และพิเศษในโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ Short Science Film ปี 3 ได้เปิดโอกาสคัดเลือกน้องๆระดับมัธยมศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปเพื่อเพิ่มความรู้ ทักษะและประสบการณ์ จากคนทำหนังตัวจริงเสียงจริง ซึ่งน้องๆที่ผ่านรอบคัดเลือกทั้ง 10 ทีม ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เป็นเวลา 3 วัน 2 คืน เพื่อเรียนรู้วิธีการสื่อสารเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ ผ่านรูปแบบของภาพยนตร์สั้น รวมถึงเรียนรู้เทคนิคการสร้างภาพยนตร์จากมืออาชีพตัวจริง ที่จะมาเป็นโค้ชให้น้องๆแต่ละทีมแบบใกล้ชิด ทำให้น้องๆได้เก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์และแรงบันดาลใจจากการเวิร์กช็อปในครั้งนี้ ไปพัฒนาเพื่อสร้างหนังของน้องๆเองมาให้เราชมกัน
คือทุกทีมเนี่ยมีความตั้งใจมากแล้วก็คือรู้สึกว่าตื่นเต้นกับพวกเขาพอสมควรนะฮะแล้วก็เรื่องที่ผมเลือกเนี่ย เรียกได้ว่ามีความท้าทายมากนะฮะซึ่งก็เอาใจช่วยเต็มที่เลยว่าขอให้ทำออกมาให้ดีให้สำเร็จให้ได้เลยฮะแล้วก็ที่สำคัญคือว่าดูแล้วมีความหวังมากเพราะเขากล้าคิดกล้าทำในเรื่องที่แบบ หลายๆคนในแม้กระทั่งในอุตสาหกรรมเองเนี่ยยังไม่กล้า
ก็ดูแต่ละคน ดูมีเขาเรียกว่ามีความกระตือรือร้นมีความตั้งใจดีอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างทีมผมใช่ไหมครับทีมผมสองทีมถ้าเปรียบกับทีมฟุตบอลเนี่ยก็เหมือนกับทีมแบบที่แบบอาจจะแบบว่า basic อาจจะยังไม่ได้แข็งแรงมากเพราะว่าเป็นยุคเริ่มต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนกับว่า เป็นทีมของเด็กหนุ่มที่เพราะว่ามีพลังหนุ่มอ่ะก็จะใช้วิธีแบบว่าความพยายามเรียนรู้วิ่งสู้ฟัดนะครับแล้วก็ถ่ายหนังแบบวิ่งสู้ฟัดแล้วก็ บางทีเรารู้ว่า บางอย่างเราอาจจะยังไม่แน่นไม่แม่นมากแต่เราก็อาศัยแบบว่าความพยายามเรียนรู้มากขึ้นอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็นทีมที่แบบว่าน่าจะพัฒนาตัวเองได้เพราะว่าแต่ละคนมีความอยากรู้อะไรเงี้ยครับ
คือแค่เขา กล้าส่งผลงานมาอยู่ตรงนี้ ผมว่ามันก็เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วล่ะใช่ไหมครับเพราะตอนนี้วงการของเราเนี่ย <coughs> คนเราน้อยลง <laughs> คนเราค่อนข้างน้อยลงก็มันมีอย่างอื่นต้องทำเยอะหนังไทยเนี่ยจริงๆก็ขาดบุคลากรอยู่แล้วเขากล้าที่จะโผล่มากล้าที่จะ ลองมาทำอย่างผมคุยกับน้องๆของกลุ่มผมเนี่ยก็บอกว่า ก็ยังไม่เคยทำเคยทำแบบก็แก๊กๆแบบนี่คือครั้งแรกโหสำหรับครั้งแรกแล้วก็อาจหารกับหนังวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยผมก็เชื่อว่า เฮ้ยอนาคตของเราน่าจะมีบุคลากรเจ๋งๆที่มีความ กล้าหาญที่จะทำบางสิ่งนะฮะแล้วก็มีไอเดียที่คิดแบบเป็นวิทย์อ่ะ อยู่ในวงการ
เด็กเหล่านี้ถ้าเกิดเทียบกับรุ่นผมมันเทียบกันไม่ได้เลยนะพวกเขาเก่งมากนะฮะมีทักษะในการทำงานมีทักษะในการคิดแล้วก็แม้กระทั่งการถ่ายทำนะฮะซึ่งเทียบกับสมัยก่อนนี้มันไม่ได้เลยฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไปไกลมากแล้วผมเชื่อว่าอนาคตมันคงจะดีขึ้นเราคงจะสดใสขึ้นในเรื่องของงานทางภาพยนตร์นะครับ5คนเองสามารถคิดเรื่องได้สามารถกล้าที่จะทำผมว่ารู้สึกว่ามันเป็นความน่าสนใจมันเป็นพัฒนาการอีกประเภทหนึ่งก็คือการลงมือทำซึ่งผมถือว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ดีที่เราส่งเสริมให้เขาได้ลงมือทำกันจริงๆจังนะฮะซึ่งก็แน่แน่เลยฮะว่าถ้าเกิดหนังมันออกมาดีอย่างน้อยที่สุดแล้วเขาได้มีประสบการณ์ในการทำงานซึ่งมันก็ส่งเสริมถ้าเกิดเขายังรักที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในงานสายงานอาชีพภาพยนตร์ผมก็เชื่อว่าเขาก็ทำได้และเชื่อว่าน่าจะดีกว่ารุ่นก่อนที่ผมเคยเป็นนะครับ
สำหรับค่ายนี้นะคะก็รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะเพราะว่ามีผู้กำกับมาให้คำแนะนำซึ่งเราเนี่ยสามารถนำคำแนะนำที่ได้เนี่ยไปปรับใช้ได้จริงในหนังของเราด้วยค่ะ
ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ นอกจากจะเอาไปทำหนังแล้วยังไปใช้ประโยชน์แบบ ในครั้งหน้าเราอาจมีการทำสื่อต่างๆเราก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ครับความรู้จากที่เราได้วันนี้ครับไปใช้ต่อยอดได้
การได้มาค่ายในครั้งนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับรู้สึกได้รับความรู้อะไรมากมายที่ได้มาค่ายรู้สึกได้เจอเพื่อนใหม่ๆที่มาจากหลายโรงเรียน ครับผมก็เป็นมิตรภาพที่ดีเหมือนกันครับ
ช่วงที่ประทับใจมากที่สุดคือช่วงได้พบกับผู้กำกับจริงๆค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเราได้เจอกับตัวจริงเรารู้ว่าเราต้องเปลี่ยนตรงไหนเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรให้หนังเราดีขึ้นค่ะ
มีประโยชน์มากเลยค่ะเพราะว่าอย่างการเขียนบทเนี้ยค่ะเราได้รู้ได้ปรับได้รู้จักว่าสิ่งที่เราต้องการมันคืออะไรกันแน่อย่างไซไฟเนี่ยค่ะเราได้ความรู้มากว่าไซไฟที่แท้จริงคืออะไรแล้วก็เรารู้ว่าความแตกต่างของมันคืออะไรค่ะ
การได้มาค่ายครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ของพวกเรา ได้ทราบว่าเราจะพัฒนาผลงานยังไงเหนือสิ่งอื่นใดคือเราจะได้มิตรภาพกลับไปจากค่ายครั้งนี้ครับ
ก็ความรู้สึกที่มาที่นี่นะครับพี่ก็รู้สึกเป็นกันเองครับกับพี่ๆทีมงานแล้วก็เพื่อนๆทั้งอีก 9 ทีมด้วยครับผมแล้วก็อาจจะเป็นความรู้เกี่ยวกับของผู้กำกับที่ให้พวกเรามาฮะให้มาปรับปรุงเกี่ยวกับทีมพวกเราให้มันดีขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจมากๆตอนที่ผู้กำกับเข้ามาให้คำเสนอแนะค่ะเพราะว่าได้ความรู้จากผู้กำกับหลายๆท่านเลยค่ะไม่ใช่ได้เพียงแค่ผู้กำกับคนเดียวที่คุมเราแต่ก็ยังได้รับรู้จากทุกๆคนค่ะ
ความรู้สึกนะครับก็คือเหมือนว่าได้มาเจอเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่หลายๆคนที่ให้คำแนะนำครับแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำพล็อตเรื่องอะไรหลายๆอย่างในค่ายนี้ครับผม
ก็ตื่นเต้นมากดีใจมากแล้วก็ได้มาเจอเพื่อนที่เก่งๆกันเยอะแยะมากเลยค่ะก็เป็น3 วัน 2 คืนที่ดีมากๆเลยค่ะ
หลังจากที่น้องๆ นะคะ ได้เก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์จากค่ายเวิร์กช็อปเพื่อนำไปสร้างภาพยนตร์ของตัวเองแล้ว ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะไปชมผลงานของทีมที่ชนะเลิศในการประกวดโครงการภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ Short Science Film ปีที่ 3 ในระดับมัธยมศึกษา ซึ่งจะเป็นทีมไหนนั้นไปชมกันค่ะ
ต้องบอกตรงว่า ผลงานค่อนข้างจะเหนือความคาดหมายนะครับ เพราะว่า เป็นเด็กมัธยม ซึ่งอายุก็คงประมาณ15-16นะครับแต่ว่าสามารถทำหนังแล้วก็ถ่ายทอดหนังได้ออกมาได้อย่างน่าสนใจ แล้วก็มีชั้นเชิงเยอะมากนะครับ บางคนที่ทำแบบ CG ทำเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกได้สวยงามมาก ซึ่งไม่น่าที่จะเป็นผลงานของเด็กมัธยมนะฮะ ส่วนเนื้อหาก็ดีครับ คือที่ผมเป็นกรรมการมาหลาย2 ปีแล้วนะครับว่าปีนี้พูด ก็ต้องบอกตรงว่าผลงานด้านคอนเทนต์ด้านเนื้อหาดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็น้องๆเริ่มเข้าใจในเรื่องของความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นกว่าเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะทำให้ จะสานต่อเรื่องของความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ไปสู่เยาวชน เพราะว่า เห็นได้จากการที่ทุกคนทำงานออกมาดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็คิดว่าเป็นงานที่ดีมากครับปีนี้ครับ
ทุกเรื่อง 10 เรื่องนี้เป็นหนังที่สามารถ นำไปฉายได้ยังไม่อายใครครับ คือเล่าเรื่องราวความเป็นหนังความมีวิทยาศาสตร์กลิ่นอายความเป็นวิทยาศาสตร์เล่าเรื่องราวประเด็นทางวิทยาศาสตร์ให้คนเข้าใจได้อย่างสนุกสนานก็ชื่นชมนะครับทั้ง10 ทีม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่ มีความสนใจยังไม่กล้านะครับต้องกล้าที่จะส่งเรื่องราว ทางวิทยาศาสตร์นี่เราผ่านหนังเนี่ยครับมาร่วมกันเยอะๆผมก็อยากจะเห็นมุมมองของเยาวชนรุ่นใหม่นะครับในการที่จะผลิตเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์นะครับนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์หรือว่าเล่าเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์เนี่ยสู่สังคมให้มัน เกิดขึ้นอย่างครอบคลุมทั้งประเทศ ด้วยครับ
ผลงานที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับจริงๆผมเป็นผลงานที่ดีเยอะมากแต่สุดท้ายเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในทัศนะของท่านกรรมการนะครับก็อยากจะบอกน้องๆที่ ผิดหวังหรือว่าไม่ได้รางวัลนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองไม่เก่งนะครับแต่บางทีบางอย่างวันนี้เราอาจจะมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้เราพลาดรางวัลเช่นเวลามันน้อยหรือว่า เจออาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอุปสรรคต่างๆนานาที่เราคาดเดาไม่ได้นะฮะแต่อนาคตถ้าเรารู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือว่าเราเกิดข้อเขาเรียกว่าข้อผิดพลาดอะไรเนี่ยเราก็เอามาแก้ไขแล้วก็เอามาทำใหม่แล้วก็ เริ่มต้นใหม่อีกในงานอื่นๆที่จะทำให้เราสามารถที่จะเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จได้สักวันหนึ่งนะก็อยากให้น้องๆไม่ท้อแล้วก็สู้ต่อไปครับ
ชนะเลิศในโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ ปีที่ 3 Science Around Us ชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาได้แก่ ยินดีด้วยกับ Who ate my Chocolate ทีม East A 3 แสนวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือดีใจมากนะคะก็
ทุกคนเลิกหวังไปหมดแล้วทุกคนแบบ
คือ ใช่
หวังที่3ที่2อย่างเงี้ยแล้วพอที่3ที่2ไปแล้วเราก็ทุกคนนั่งนอนแบบ
นั่งนิ่ง
นิ่งๆไปเลยพอชื่อขึ้นมาแบบทุกคนนั่งนิ่งกันอยู่แล้วก็สะกิดกันแบบเฮ้ยเฮ้ย
<sighs>
<chuckles> ประมาณนั้นค่ะ
ๆตอนแรกก็ไม่ได้หวังขนาดจะแบบ ได้รางวัลหรืออะไรแต่เราทำเต็มที่อะค่ะแล้วแบบให้มันออกมาเป็นหนังของเราที่แบบเต็มเต็มที่ก็
สำหรับหนูก็คือคิดว่าระหว่างทางมันได้สิ่งที่สำคัญกว่ารางวัลไปแล้วอะค่ะแต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกว่า หลายๆเรื่องหลายๆภาคส่วนของตัวหนังเราอะค่ะอาจจะมีบางจุดที่ยังสู้อาจจะยังสู้ทีมอื่นๆไม่ได้ ก็จะพัฒนาในส่วนนี้ต่อไปค่ะ
ค่ะเราก็โชคดีด้วยที่ได้พี่เมธมาดูแลทีมเราเพราะพี่เมธก็เป็นผู้กำกับที่แบบออกกองกับเราเยอะมากแล้วก็มีเวลาลงมาดูงานจริงๆเยอะมากก็ให้คำแนะนำหลายๆอย่างอะค่ะ
พี่เมธเป็นคนที่แบบตลกมาก <laughs> คุยกันแบบ เหมือนจะซีเรียสแต่ก็วนไปเชียงใหม่อยู่ได้อะไรเงี้ย <laughs> พี่เมธก็จะปล่อยมุกตลอดถึงแบบจะปล่อยมุกขนาดนั้นแต่ก็ได้ความรู้มาเยอะมากอะครับแบบคอยดูคอยแบบช่วยเกือบทุกวันนะทักมาในไลน์กลุ่มไลน์เงี้ยพี่เมธแบบใส่ใจจริงๆครับ
ใช่คือพี่เมธสอนเรื่อง จุดที่เรายังขาดไปจริงๆอะค่ะคือจุดที่เราไม่สามารถเรียนรู้ที่อื่นได้นั่นก็คือว่าความแตกต่างของหนังที่มือโปรเขาทำกันว่าข้อแตกต่างเนี่ยจุดนั้นมันอยู่ตรงไหนอะค่ะซึ่งพอได้เรื่องตรงนั้นมามันก็ช่วยมากแล้วค่ะ
แล้วก็ความจริงเหมือนตอนแรกอันนี้ก็แบบเป็นหนังเรื่องแรกที่เรา ลงมาทำเป็นแบบหนังส่งประกวดหรือหนังจริงจังๆของเราอะค่ะแล้วแบบตอนที่เราได้ไปเวิร์กช็อปหรือว่าระหว่างตอนเราถ่ายทำด้วยที่แบบพวกพี่ผู้กำกับ มาช่วยดูเนี่ยค่ะมันเหมือนกับเราได้เห็นได้เปิดโลกใหม่อีกโลกหนึ่งเลยอะค่ะแล้วแบบมันได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาโดยตลอดแล้วมันก็เป็นข้อมูลที่ทำให้เราไปพัฒนาต่อได้อีกเยอะเลยค่ะ
ก็ตอนแรกสุดก็คือเราได้จับจุดมาแล้วว่าเราอยากจะทำเป็นแนวของการกึ่งๆสืบสวนนิดๆอยากให้มีความลุ้นระทึกในเรื่องที่จริงๆแล้วเนี่ยมันธรรมดามากๆคือเหตุการณ์แบบนี้มันเจอได้แบบชีวิตทุกคนก็เจอกันได้ค่ะเพื่อนกินขนมที่เราอยากกินไปอะไรค่ะ
ได้หลาย ๆ อย่างค่ะ ตั้งแต่เวิร์กช็อปก็คือ ได้อยู่แล้วคือความรู้แล้วก็เกร็ดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราเอามาพัฒนาต่อในหนังเรื่องๆต่อ ๆ ไปได้ แล้วก็ได้มิตรภาพค่ะ ก็ได้รู้จักคนใหม่ ๆ อะไรอย่างงี้ แล้วก็ได้พี่เมธได้รู้จักพี่เมธเพราะพี่เมธเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากอะไรอย่างงี้ก็ อยากจะขอบคุณค่ะ
มันได้ลงไปลองงานจริงว่าเออมันเป็นยังไงอย่างผมเนี่ยผมอยากทำหนังมาแบบตั้งนานแล้วแล้วพอดีเพื่อนเขาชวนมาพอดีก็เลยลองมาลงมือทำมันก็ได้แบบกว่าจะได้หนังแบบแค่10 นาทีอย่างเงี้ย มันนานมากครับแล้วอย่างถ้าแบบหนังชั่วโมงนึงอ่ะมันก็คงจะยากมากๆครับได้ทั้งความรู้ได้ทั้งประสบการณ์สนุกสนานเหน็ดเหนื่อยปนๆกันไปครับ
ตอนที่ไปเวิร์กช็อปอะครับเราได้ความรู้มาแล้วพอเราได้ลองเอาไปทำเองตอนที่พี่เมธมาช่วยสอนมาช่วยทำอย่างเงี้ยเหมือนแต่ก่อนเราก็ทำหนังสั้นอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้แบบเป็นมือสมัครเล่นอยู่ตอนนั้นแต่พอเราก้าวมาถึงขั้นเนี้ย มันก็รู้สึกเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่าที่จะทำให้เราแบบอยากแข่งต่อไปอยากทำหนังต่อไปอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ ไม่มีทางลืมอะค่ะแล้วก็มั่นใจว่า เราได้อะไรที่มันเกินคุ้มมากจริงๆแล้วก็ เราสามารถไปต่อสามารถต่อยอดจากจุดนี้ได้แล้วอะค่ะ ก็แล้วก็ได้กำลังใจด้วยจากวันนี้ที่ผลออกมาค่ะ
แน่นอนว่ามนุษย์ทุกคนมีสมอง วันนี้เราจะมารู้จักสมองของเราให้มากขึ้นกัน สมองแบ่งออกเป็น3ส่วน หนึ่งในนั้นคือสมองส่วนอารมณ์ ความรู้สึก มีชื่อว่าลิมบิก และไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ ทุกการแสดงออกทางร่างกายของคุณ ก็ถูกควบคุมไว้ด้วยสมองส่วนนี้
ใครกินช็อกโกแลตเราไปวะ เมื่อวานหลังจากทำรายงานเสร็จ ก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง ถ้าจะมีใครแอบกิน ก็ต้องเป็นตอนนั้นแหละ
จะเป็นใครไปได้ล่ะ ก็มีอยู่คนเดียว
นี่คือเสงี่ยมอ่อง มีนิสัยเอาแต่ใจ ขี้รำคาญ และมองเหยียดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
กินอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืน หลักฐานก็เต็มปากอยู่เนี่ย อีเมี้ยน
ส่วนนี่ เมียน มณีจันทร์ รักของหวานทุกชนิด ถึงขนาดมีคำกล่าวที่ว่า ที่ไหนมีร้านเปิดใหม่ ที่นั่นมีเมียน
มณีจันทร์ ก็จริงอยู่ที่เราชอบกิน แต่มันก็ไม่เกี่ยวกันเปล่าวะ เรากล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยนะ ว่าไขมันทุกส่วนในร่างกายอะได้มาอย่างสุจริต อักษราพักเถอะ เราเห็นเหงื่อตกมาตั้งแต่เมื่อกี้ เป็นคนทำหรือเปล่า
เปล่านะ
และนี่อักษราภักดิ์ชายผู้สะสมความเครียดไว้มากกว่าความรู้ในสมอง แตกตื่นง่าย มองโลกในแง่ร้าย
เราไม่ได้ทำอะไรเลย เราไม่ได้ทำอะไรจริงๆ
ส่วนเนี่ย มันสมองของกลุ่ม จริงจังกับทุกเรื่องในชีวิต ถึงขนาดเคยทำคดีสืบสวนว่าใครเข้าห้องน้ำแล้วไม่ราดมาแล้ว
เวลาเกิดเหตุคือ 5 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ใครทำอะไรไปบ้าง เล่ามา
เมื่อคืนตอนประมาณตีหนึ่ง พอเรานอนไปได้สักพัก เราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ ตอนเราเดินไปเข้าห้องน้ำ เราเดินสวนกับมณีจันทร์ด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ทัก เพราะว่ามณีจันทร์เดินผ่านไปเลยอะ
นั่นมันเหมือนอาการของคนที่แอบกินขนมชาวบ้านแล้วรีบเผ่นหนีกลับห้องเลยนะ
ละเมอปะเมื่อคืนเราไม่ได้ไปไหนเลยนะ
เนี่ยคืออารมณ์โกรธ ก่อให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีน เมื่อคนเราโกรธ กล้ามเนื้อมีความตึงเครียดสูง ความดันโลหิตจะเพิ่มขึ้น
เมื่อคืนพอแยกย้ายกันแล้วก็ตรงเข้าห้องเลย
จะหาว่าเราโกหกเหรอ เราพูดเรื่องจริงนะ
นายเหอะ แน่ใจเหรอว่าเมื่อคืนแค่เข้าห้องน้ำแล้วก็เข้านอนเลย
เปล่าเราเข้าห้องน้ำนานเพราะว่าเราท้องเสียแค่นั้นเอง
ขณะนี้สารนอร์อีพิเนฟรินของอักษราภัคกำลังถูกหลั่งออกมา เกิดจากความเครียดและกลัวของเขา เมื่อมีอารมณ์กลัว การหายใจจะถี่ขึ้น ความตึงเครียดของกล้ามเนื้อจะสูงมาก
เมื่อกี้ตอนที่อักษราภัคเล่าว่าเห็นมณีจันทร์เดินผ่านไป เขาประกบมือแบบหน้าจั่ว ปลายนิ้วแต่ละนิ้วสัมผัสกัน นั่นเป็นสัญญาณจากสมองที่แสดงออกถึงความมั่นใจ คนอย่างเขา ถ้าโกหกคงไม่มีทางแสดงออกแบบนั้นได้แน่ กลับกัน ตอนที่ถูกถามเกี่ยวกับห้องน้ำ เขาเกี่ยวมือเข้าหากันและบีบแน่นๆ เป็นพฤติกรรมที่พยายามสงบสติอารมณ์ ท่าทางบ่งบอกถึงความเครียดและมั่นใจต่ำอย่างชัดเจน น่าสงสัย มณีจันทร์นั่งอยู่ในท่านั่งสบายๆ ไม่มีท่าทางกังวลตอนถูกหาว่าเป็นคนกินช็อกโกแลต แต่ตอนที่ถูกหาว่าเดินออกมาจากห้องในตอนกลางคืน กลับเอามือไปจับรอยบุ๋มระหว่างกระดูกไหปลาร้า เป็นการปลอบตัวเองเมื่อรู้สึกไม่มั่นคง จะต้องมีอะไรบางอย่างแน่ เสงี่ยมอ่องกอดอกอยู่เสมอตั้งแต่ต้น แสดงออกถึงการป้องกันตัวเอง และเมื่อกี้แม้จะแค่แป๊บเดียว แต่ก็เห็นการหรี่ตา แสดงถึงความไม่พอใจอยู่เหมือนกัน มณีจันทร์ เธอมั่นใจนะว่าเมื่อคืนไม่ได้เผลอไปไหนมาจริงๆ
ใช่ เมื่อคืนเราไม่ได้ออกไปไหนเลย
สักครั้ง
เออคือจริงๆแล้วเมื่อเช้าเราตื่นมาแล้วเราก็นอนอยู่ติดประตูอะเราก็ไม่รู้ว่าเรากลิ้งไปไกลขนาดนั้นได้ยังไงอะพอมันมีเรื่องช็อกโกแลตด้วยอะเราก็เลยไม่กล้าเล่าให้พวกแกฟัง
อักษราภัค นายได้กินช็อกโกแลตไปหรือเปล่า
ไม่ใช่
แล้วที่เข้าห้องน้ำนานๆเนี่ยไม่ทราบว่าทำอะไรหรอ นายเป็นคนกินช็อกโกแลตเข้าไป ถูกไหม
เขาไม่ได้เป็นคนกินหรอก แต่เขาแค่เผลอทำอะไรสักอย่างพลาดในห้องน้ำ ถูกต้องไหม อักษราภัค นายไม่มีปฏิกิริยากับเรื่องช็อกโกแลต แต่กลับมีทีท่าลนลานกับเรื่องห้องน้ำ แสดงว่าปัญหาอยู่ที่ห้องน้ำสินะ
ใช่ เราเกิดเรื่องที่ห้องน้ำอะ
ถ้างั้น อักษราภัคก็ไม่ได้โกหกเรื่องเห็นมณีจันทร์นะดิ
เออ แก หรือเราเผลอกินไปจริงๆวะ
เปล่าหรอก เธอก็แค่เดินละเมอก็แค่นั้นแหละ การละเมอมักจะเกิดขึ้นในช่วงที่เราหลับสนิทที่สุด ภายใน2 ชั่วโมงหลังจากที่หลับไปแล้ว อาจเกิดจากความเครียด วิตกกังวล หรือเก็บกดก็ได้ เมื่อคืนแรงตกใช่ปะ
ก็ใช่อ่ะ
เดี๋ยว
อะไร
ตามสูตรนี้แล้ว ตอนนี้ต้องเฉลยคนร้ายแล้วมะ
ก็ได้ อย่างที่บอกไป ในเมื่อเรื่องของอักษราภัคกับมณีจันทร์ได้เคลียร์แล้ว คนร้ายก็เหลือเพียงคนเดียวแล้วแหละ ไอคนที่โทษคนนั้นคนนู้นอยู่ได้
ฮะ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เราไม่ได้กินซะหน่อย ถ้าจะกล่าวหากันล่ะ ก็ขอหลักฐานด้วย
เจอหลักฐานจริงๆเหรอ
ทำไม ไม่มีหลักฐานนะดิ อะไร จ้องกันทำไม อ้าวแจนไปไหนอ่ะเฮ้ยกลับมาคุย
การอ่านใจคนที่แสนสลับซับซ้อนนั้น ปัจจุบันยังไม่มีเทคโนโลยีใดๆมาเอื้ออำนวย เพราะฉะนั้นแล้ว มนุษย์จึงต้องหาวิธีต่างๆนานามาปรับใช้ โดยอ้างอิงจากความรู้ที่มีอยู่ นี่จึงเป็นเหตุผลที่มนุษย์ต้องการวิทยาศาสตร์
เมื่อพูดถึงวิทยาศาสตร์นะคะ หลายคนอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและยากแก่การเข้าใจค่ะ แต่แท้จริงแล้วนะคะ วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัวเรา แล้วก็เกิดขึ้นกับเราตลอดเวลานะคะ ยินดีด้วยนะคะกับผลงานภาพยนตร์ในเรื่อง Who ate my Chocolate และน้องๆทีม Eat Aid จากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยกรุงเทพมหานครนะคะ กับผลงานชนะเลิศในโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ Short Science Films ปีที่ 3 ในระดับมัธยมศึกษาค่ะ และคุณผู้ชมสามารถรับชมภาพยนตร์ Who ate my Chocolate และภาพยนตร์ระดับมัธยมศึกษาที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายทั้ง 10 เรื่องได้นะคะ ผ่านทาง Facebook และเว็บไซต์ shortsciencefilms.com ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ในรายการเรื่องวิทย์หลังเลนส์รายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกของวิทยาศาสตร์ ผ่านมุมมองของโลกภาพยนตร์ เจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าในวันเวลาเดียวกันนี้นะคะ ยุลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ